เดี๋ยวผมให้ดูกองนี้นะ นี่แล้วคุณก็เริ่มเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราขอข้ามค่ายมาค่ายฟ้าบ้าง จริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าฟ้าหรือเขียวนะ แต่เพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วแหละ เจ้าตัวนี้คือ duc สองห้าสี่ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนเคยอยากได้มันมา แต่มันดูตัวเล็กแล้วก็เอาจริงๆคือคงคิดในใจว่ามันจะได้เรื่องเหรอ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดู เพราะมันเจ๋งและมันน่าใช้ขนาดไหน และทำไมเพื่อนๆถึงจำเป็นต้องมีมัน เดี๋ยววันนี้เราไปลองติดตามชมกันดูครับ ก่อนอื่นเช่นเคยเลย เจ้าตัวเนี้ยมันคือเลื่อยโซ่ ซึ่งผมคาดเดาว่าเพื่อนๆหลายคนที่มีสวนหรือว่ามีต้นไม้ในบ้านเยอะ เคยดูมันไว้แหละ แต่ก็สองจิตสองใจว่ามันจำเป็นไหม ข้อแรกคือมันมันแรงไปไหมนะหรือบางคนที่มีสวนใหญ่ก็จะคิดว่ามันจะแรงพอไหม คิดภาพออกไหมฮะ มันก็จะมีสองจิตสองใจที่ขวางกันอยู่เนี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเจ้าตัวเลื่อยชักไร้สายไปแล้ว ซึ่งมันตอบโจทย์ได้ในขนาดหนึ่งเลยทีเดียวนะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองมารีวิวเจ้าตัวเลื่อยโซ่ให้ดูว่ามันน่าสนใจขนาดไหน และใครควรจะมีมันนะครับ ก่อนอื่นจะไปไหนไกลเราไปเริ่มต้นกับ build quality ของเขาก่อนเลย อ่าส่วนใหญ่วัสดุเกือบทั้งหมดเป็นพลาสติก สีฟ้าทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลย ฟื้ฟื้ยกเว้นตัวด้ามจับยาง ตรงนี้ที่เป็นสีดำอ่าเจ้าตัวนี้จะมีความหนืดหนืดหนึบหนึบติดมือเนี่ยนะ ตรงนี้จะเป็นหนึบหนึบติดมือหน่อย ยาวลามมาถึงตรงนี้เลย จะเป็นความหนึบหนึบหนึบติดมือส่วนตรงนี้จะเป็นยางอีกแบบหนึ่ง เป็นยางที่ถ้าใช้คำว่าตรงนี้มันจะจับแล้วรู้สึกว่าอนาคตจะเหนียว ตรงนี้จะไม่รู้สึกจะเหนียว มันจะเป็นเหมือนพลาสติกกึ่งกึ่งยาง อ่า ส่วนข้างหน้าการ์ด safety ด้านหน้าตัวเนี้ย อันนี้เป็นพลาสติกทั้งอัน เป็นพลาสติกทั้งอัน ข้างหน้าใบก็เป็นโลหะกับโซ่ เป็นโลหะที่เหลือเหรอ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งหมด ตัวนี้เป็นช่องใส่น้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ อ่าฮะ ก็เป็นพลาสติก ไม่ได้มีประเด็นอะไร ทีนี้มาถึงระบบการทำงาน ต้องต้องเกริ่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวผมเองไม่ใช่ ไม่ใช่มืออาชีพของ ไม่ใช่คนที่ใช้เลื่อยโซ่บ่อยมากนัก แต่เห็นสวนคุณพ่อแล้วก็ทนไม่ไหวก็เลยอยากซื้อมาลองใช้ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายพอสมควร ทีนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ไม่มีประเด็นเลย ทีนี้โอเค ทีนี้ก็มาถึงการหลักตัวทำงานของมันง่ายๆ ที่ตัวนี้จะเป็นตัวเพื่อนๆเห็นเดี๋ยวผมจะให้ดูกัน ด้านบนตัวนี้จะมีตัวปรับการปล่อยน้ำมันโซ่อยู่นะฮะ บวกลบธรรมดาปกติ ซึ่งในแพ็คในเซ็ตเขาอาจจะมีตัวประแจมาให้อยู่แล้วนะครับผม อย่างแรกเลยที่ผมชอบอยู่ตัวนี้คือมันค่อนข้าง safety ที่เพื่อนเห็นทั้งหมดตรงนี้มันมี safety ประมาณ สามถึงสี่ ที่ด้วยกันเลย อย่างแรกเลยคือ เพื่อนๆจะใช้งานไม่ได้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่ปลดล็อกตรงนี้ เนี่ย เพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์ไหมฮะ เห็นไหมล็อกกับ unlock เพื่อนๆต้องดันนี้ก่อน เออ อันนี้คือ unlock ส่วนอันนี้คือล็อกอยู่ ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของของเลื่อยโซ่ทั่วไป เดี๋ยวลองให้ดู อ่า เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ไม่ติดเห็นปะอันนี้เปิดแล้วนะ ไม่ติด เดี๋ยวเอาออกก่อน การรีวิวที่ดีเราไม่ควรเสี่ยงภัย อ่า อย่างแรกเลยคือข้างบนตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ เขาจะมีปุ่ม start อีก การใช้งานก็คือกดปุ่ม start ตรงนี้ แล้วก็บีบไกสองที่ ข้างล่างข้างบน ตัวนี้เป็นการ safety ไม่ต้องดันเข้าหาตัวเองก่อน เพื่อเป็นการปลดล็อก อย่างนี้ เนี่ยจะเป็นการปลดล็อกและให้การเข้าหาตัว โอเค ผมดันคืนที่เดิม เครื่องก็จะทำงาน โอเค เดี๋ยวผม sample ให้ดู ปึ๊บ กด ฟึบ ปลดล็อกการ์ดเข้าหาตัว ลองบิวนะ เห็นไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จแล้วก็ปิดมันก่อน แล้วก็ดันการ มันอันตรายนะ ค่อนข้างอันตรายทีเดียว เออซึ่งเจ้าตัวนี้ถามว่าทำไม ผมใช้งานมาประมาณสามวัน สองวัน ผมติดใจมาก ติดใจมันด้วยข้อดีอย่างแรกเลยคือ มันมีฮุกตะขอมาให้เลย ผมไม่รู้ว่าเลื่อยตัวอื่นมีหรือเปล่า แต่สำหรับคนขี้เมื่อยแบบผมการมีฮุกตะขอเนี่ย มันช่วยได้เยอะ เวลาเพื่อนๆอยู่ที่ตัวงาน อย่างเช่นอยู่ในไร่หรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆแขวนกับกิ่งไม้ แขวนกับตัวเองแบบนี้ มันค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่ง เพราะว่าผมชอบที่มีฮุก อย่างที่สองคือมันเบามาก เพื่อนๆดูการจับถือดิ อันนี้คือเบามากเลยนะ ต่อให้ใส่กับแบต สามแอมป์หรือห้าแอมป์อะ มันก็ไม่ได้น้ำหนัก ทิ้งกันหรือหนีกันไปมากเลย นั่นคืออย่างที่สอง อย่างที่สามคือมันตัวเล็ก เพื่อนดูขนาด ตัวมันยาวแค่นี้เองครับ ประมาณแบบศอกเดียวอะ จากนี้ถึงนี่คือประมาณศอกเดียวเท่านั้นเองอะ มันเลยเป็น เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างประหลาดใจและชอบมากด้วย คือมันดูทันทีที่เพื่อนๆเห็นนะผมใช้คำว่ามันดูไม่อันตรายเลยอะ เออ มันดูไม่อันตรายขั้นสุดเลย มันดูแบบ friendly มากๆเลย และประเด็นต่อไปก็จะมีคนถามว่ามันแรงพอหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวเจ้าตัวนี้กัน ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกอ๋อ ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เขาไม่ได้แถมมานะ ตัวนี้เป็นของแต่งคือผมไปเห็นในกลุ่มของมากีต้ามีคนซื้อเลื่อยตัวเนี้ย แล้วมีคนถามว่าแบบพี่ซื้อของแต่งหรือยัง มันก็คือไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้เหมือนเป็นตัวจิกไม้ เออ เวลาทีที่เพื่อนๆปล่อยให้มันฟันมันจะจิกไม้ได้ ถ้าผมเดาไม่พลาดนะ เออ ซึ่งตัวนี้ประมาณร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทแค่นั้นน่ะ ซื้อติดไว้หน่อยก็ดี
แล้วมันก็บรรยายให้อย่างนี้เห็นไหมมันจะไม่ขาด เพราะว่าตัดออกไปเลยอย่างเงี้ย
โอเค
จะได้ฉีดมา ข้างล่างมันไม่ชนกันอ่ะร้อยขาดเลยอ่าโอเค แล้วก็หันฝั่งนี้ หันฝั่งนอกยังเลยก็ใช่ดิ
แป๊บนึงนะ
อ่ะแล้วลองเหลือไปนะระวังอย่าไปทางนั้นสิ
แม่ไหน
ต้นนี้แล้วนะเดี๋ยวผม
ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือมือเดียวของเพื่อนๆสามารถจับได้สบาย นี่หันมาแล้ว เห็นปะแบตยังอยู่สี่ขีดอยู่เลย
เดี๋ยวผมให้ดูกองนี้นะ นี่แล้วคุณก็เริ่มเลย นะเห็นไหม
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการ test เจ้าตัวเลื่อยโซ่ตัวนี้ ถ้าถามว่าควรซื้อไหม ผมแยกประเด็นก่อน ถ้าเพื่อนๆมีเลื่อยชักอยู่แล้ว และสวนของเพื่อนๆไม่ได้มีกิ่งไม้ที่มีไซส์นิดหนึ่งอะแบบ เอาแค่ใหญ่กว่าข้อมือ ไซส์มันไม่ค่อยมีกิ่งไม้ใหญ่กว่าข้อมือ หรือว่าตัดไม่บ่อยน้อยมากๆ ไม่จำเป็น แต่ถ้ามีกิ่งไม้ที่ใหญ่กว่านั้น และมีสวนแบบใกล้ๆบ้านผมคือจริงๆบ้านผมไม่ได้สวนใหญ่นะ มันก็แค่แบบไร่เดียว สวนคุณพ่อ สวนคุณอา แล้วก็บ้านในกรุงเทพอีก ซึ่งก็มีต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้น ฉะนั้นผมคิดว่ามันคุ้มมากในการซื้อ และ ที่สำคัญกว่านั้นคือถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ มีบ้านต่างจังหวัด แล้วก็ไปทำสวนแบบนี้อยู่ที่ต่างจังหวัด ผมว่ามันดีกับมันมันดีในหลายๆแง่มาก เพราะว่าข้อแรกมัน save เวลา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านไปทำงานที่กลางสวนน่ะ มันร้อนไง จริงๆซื้อพัดลมไร้สายไปด้วยอีกตัวก็ได้นะ ของยี่ห้อไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะมีรีวิวของ เอ่อ Milwaukee กับ DeWalt เออซื้ออีกสักตัวหนึ่งให้ท่านก็ได้ มันมัน safe มากกว่า เดี๋ยวเป็นลมอะไรขึ้นไปมันอันตรายมากอะ อันนี้ควร แต่ถ้าไม่มีสวนใหญ่ขนาดนั้น มีกิ่งเล็กๆอยู่ในบ้านแค่นั้น เราก็แบบปีนึงตัดสองครั้งเลื่อยชัก ไม่มีประเด็นอะไรเลย เออประเด็นอื่นเหรอ อืมราคา ราคามันอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ผม happy มากกับกับการที่เห็นพ่อทำสวนหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ใช้ก็เก็บมากรุงเทพ เดี๋ยวเผื่อผมไปอยู่หน้าไซต์งาน บางทีก็ได้ซอยไม้หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง เพราะถ้าถ้าคุณโค่นต้นไม้ใหญ่คุณยังซอยมันเป็นแบบเป็นแว่นแว่นแว่นทำนู่นนี่นั่นได้ไง แต่ถ้าเลื่อยชักนี่คือคงแบบ ใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกิน ก็ผมว่าประเด็นของเจ้าตัวเนี้ยน่าจะมีประมาณขนาดนี้ เพื่อนๆก็ลองหาซื้อดูครับผมว่าเจอเกือบทุกร้านที่เป็นแบบศูนย์กระจายสินค้าเป็นเป็นตัวแทนของ Makita นะ หรือว่าจะดูในแอปก็ได้ราคาก็ดีเลือกร้านน่าเชื่อถือหน่อย ก็สำหรับวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปหน้ามีอะไรต่อไปเดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ